ค่ะ
มันก็วุ่นวายกันไปหมดนะครับไอ้ตรงจุดหมายเลข2ติดเขาใหญ่ที่มันเป็นปัญหาก็เพราะว่าในเวลาต่อมาเขามีการออกเอกสารสิทธิ์ที่เรียกว่านค3ให้กับราษฎรที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในเขตนิคม
อืม
ในเส้นที่ลากแล้วก็ทับสปก.นี่แหละ แล้วในต่อมาไอ้นค3เนี่ยที่ออกในเขตนิคมแล้วมันทับสปก.เนี่ยถูกแปลงสภาพเป็นโฉนด
อืม
จากโฉนดก็เวียนไปเป็นของทอสคานา
ค่ะ
ดังนั้นโฉนดของทอสคานามันแปลงมาจาก
เป็นเอกสารที่มีโฉนด
นค3
เดิม อืม
และเป็นนค3ที่อยู่บนที่สปก.เดิมมันก็วุ่นวายกันไปหมดนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ว่ากันที่จริงเขาเคย หยิบขึ้นมาตรวจสอบ ตั้งแต่เมื่อ5ปีที่แล้วดูเอกสารดังต่อไปนี้ครับ
ไปดูเลย
ไปดูเอกสารดังต่อไปนี้ครับ
ที่เขาว่ามีการตรวจสอบจริงไหมนี่เลย
เรื่องนี้เนื่องจาก มีเจ้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการลากเส้นเขตนิคมไปทับสปก.มีเจ้าที่ของรัฐไปเกี่ยวข้องกับการออกใบนข3ในเขตนิคมมีเจ้าที่ของรัฐไปเกี่ยวข้องกับการแปลงสภาพนค3เป็นโฉนด มีเจ้าที่ของรัฐไปเกี่ยวข้องกับการ จำหน่ายจ่ายโอนไอ้โฉนดฉบับนั้นจนกระทั่งมือล่าสุดก็คือทอสคานา ดังนั้นปปท.จึงเข้ามาเกี่ยวข้องปปท.ย่อจาก
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
ก็คือข้าราชการตัวใหญ่ๆระดับอธิบดีปลัดเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
ปปช.
ปปช.แต่ถ้าต่ำกว่าอธิบดีลงมาเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละปปท.จะเข้ามาดู
เขาก็กระจายภาระให้ปปท.ช่วยจัดการหน่อยไอ้ที่ทุจริตอะไรประมาณนั้น
แบ่งกัน แบ่งบทไม่งั้นมันดูไม่ไหว
ต่อไปนี้คือเอกสาร
ค่ะ
ต่อไปนี้คือเอกสาร
เมื่อไหร่คะ
ต่อไปนี้คือเอกสาร ต่อไปนี้ขอดูส่วนหัว
เป็นมติการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะบนหัว
ขอดูส่วนหัวเขาอีกทีนะครับ เอกสารบนจอขณะนี้เป็นหน้าแรกของ มติการประชุมปปท.
ครั้งที่ 39/2563
วันที่
28 เมษายน 2563
เรื่องช่างมันเถอะ
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
สรุปก็แล้วกัน มติคณะกรรมการปปท. 28 เมษายน 2563 เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง ที่ดินตรงทอสคานานั่นแหละ
ค่ะ
อนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงเขาบอกว่า มีข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการลากเส้น นิคมไปทับสปก.มีข้าราชการไปเกี่ยวข้องกับการออกนค3มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแปลงนค3เป็นโฉนด ดังนั้นจึงเสนอให้ลงโทษทั้งทางอาญาและทางวินัยข้าราชการต่างๆไปนี้นี่โอเคว่ากันไปแต่มีอยู่ข้อหนึ่ง เขาระบุว่าให้เพิกถอนโฉนด
อืม
เอ้า
เมื่อปี 63 ใช่ไหม
เอากันแค่นี้ก็แล้วกันเอากันแค่นี้ก็แล้วกันแต่จากวันนั้น
อืม
2563 ถึงวันนี้ 2568 5 ปีผ่านไปมติปปท.สมัยนั้นก็ยังไปไม่ถึงไหนยังไม่มีการ action ตามมติคำถามก็คือปปท.ได้เวียนมติเรื่องนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมที่ดินรับทราบหรือยังถ้าเวียนไปแล้วกรมที่ดินได้พิจารณา
action อะไรไหม
เรื่องที่ส่งมาจากปปท.ไปถึงไหนเพราะมติปปท.เขาเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเพิกถอนโฉนด มันชักยุ่งนะ
อืม ค่ะ